นี่คือถั่ว หมาตัวนี้ชอบกินถั่วนะครับ ดูลีลาการเคี้ยวถั่วของพี่เขาสิครับ ได้ถั่วไปกินหมดเลย อร่อยอร่อยกับการกินถั่วมากครับ ไม่เหลือเลยครับ เก็บบ้างอะไรบ้าง แต่ไม่ชอบโชว์ แต่ไม่ชอบถ่ายรูปนะครับ ขอสะบัดหูโชว์หน่อย มีพัดลมส่วนตัวด้วยนะครับ <laughs> เฝ้ารอว่าจะมีอะไรมาให้กินอีกหรือเปล่า